ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่พี่น้องชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเจด้าอีกแล้วก็มาเจอกับคลิปชวนชิม ซึ่งเจด้าก็มาชวนชิมสุดพลังเวอร์เวนอลังการอีกแล้ว โอเคปะค่ะพี่ไม่ค่ะ นี่เจด้าก็จะมาชวนชิมเลยี่ห้อใหม่นะคะ ซึ่งประเทศไทยไม่มี มีแต่อินเดียค่ะ อินเดียมีเท่านั้น เท่านั้น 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 และเท่านั้นค่ะ อินเดียนะคะ เป็นซองแบบนี้นะคะ เป็นเลของอินเดียนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้เจด้าก็จะมาชวนชิมให้ดูนะคะ ด้วยนี่ค่ะ ก็จะสีหน้าท่าตาก็เหมือนเลไทยนะคะ แต่รสชาติเป็นยังไงคะ
เราไปดูกันเถอะ
พูดเสร็จสาธุให้มันด้วยนะคะ
อื ม
รสชาติค่ะ ตดค่ะ ตด บอกได้คำเดียวว่า ก็ นิดนึงค่ะ นิดนึงนิดนึง ค่ะ รสชาติอยากจะบอกว่า ตดยังไง เลอินเดียแบบนั้นเลยค่ะก็คือ เจด้าก็อยากจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์สำหรับเมืองไทยนะคะ บอกเลยว่ามีที่ไหนอย่าไปซื้อค่ะค่ะคุณแม่ค่ะสำหรับวันนี้เจด้าก็ขอลาไปก่อนเลยนะคะ กับคลิปชวนชิมเลค่ะ อร่อยมาก อร่อยเหมือนตดค่ะไปเลยบ๊ายบาย
Made in